สวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะเอกก็จะมาแจ้งนะคะว่าสาเหตุทำไมถึงได้ลบคลิปที่ทำงานไปรษณีย์ไปนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเอต้องขอบคุณพี่ๆรุ่นพี่ไปรษณีย์นะคะ ที่ให้ความแนะนำแล้วก็ มีความหวังดีให้กับน้องนะคะ แล้วก็บอกมาว่าการที่เราไปถ่ายรูปอะไรที่เกี่ยวกับการทำงานนะ การที่เราจะไปถ่ายรูปที่ทำงานหรือว่าในสถานที่ราชการหรือภายในออฟฟิศอะไรเงี้ยนะคะ จะต้องได้รับการอนุญาตจาก ผู้บังคับบัญชาก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ เอก็ รับฟังแล้วก็น้อมรับนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ รู้สึก ดีใจมากๆนะคะ ที่พี่ๆเป็นห่วงค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือกฎมีไว้ให้ปฏิบัติตามนะคะ ไม่ได้มีไว้ให้แหก เพราะฉะนั้นเอกก็จะปฏิบัติตามกฎนะคะสำหรับการทำคอนเทนต์เอกก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะคะทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ แล้วก็เอกก็จะพยายามปรับปรุงคอนเทนต์ให้ถูกต้องแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ไม่ผิดกฎแล้วก็นำเสนอข้อมูลให้เพื่อนๆได้ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะติดตามนะคะ ว่าเอจะทำคอนเทนต์อย่างไรต่อไปนะคะ ก็พยายามศึกษาหาข้อมูลอยู่ว่าเราสามารถที่จะนำเสนอส่วนใดได้ และส่วนใดไม่ได้ค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เอต้องขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะสื่อสารออกมาให้มีประโยชน์มากที่สุดด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ